ครับฝนลงปลอยปลอยครับ
เปลี่ยนได้
ท่านผู้ชมนี่เขาเต้นมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่เขาเต้น แต่ว่าทีมไล่อยู่ครบครับ ครบครับ อยู่ครบครับพี่น้อง <laughs> บ่มีญาติ เพราะว่าบ่ได้อาบน้ำครับโอ้ แต่ว่าท่านผู้ชมในแลนเขาโฮมแซวทีมไล่อยู่ <laughs> กับศิลปินผู้ไทยครับ วิสาขปุยนมัยบูชาเทศกาลนะครับ
จุดใดว่ามันสิซ้ำ
ปุญญมีบูชาได้ผมอ่านผิดวิสาขปุญญมีบูชา
เก็บของ
เมื่อนี้มือสุดท้ายครับศิลปินผู้ไทย เทวฝน
ไม่ครับข้างหลัง
ฝนครับผม อ่าครับ ครับ โอ้โหฝนโปรยโปรยโปรยปลายมาครับพี่น้องครับ เห็นแต่ ประธานยาคู่ครับเห็นแต่จอม เห็นแต่ปลายครับยอดเพื่อนครับโอ้ยยายตกเด้อผู้เอ้ย คนกำลังเบิ่งหมอลำดีๆอ่าพูดแล้วครับเต็มหมดเลย ท่านผู้ชมเข้าไปในเต็นท์
มีเต็นท์ที่คือว่า
<laughs> เออครับผม ผู้บ่เขาก็มีครับ นะครับ ตุงโอ้ยตุง ทุงครับทุงว่าเป็นตุงทุ่งครับ เป็นพันเลยครับพี่น้องทะเลทุงสวัยครับ โอ้ย เอารอฝนซาจังหน่อย ครับผม